ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์นะคะ ช่วงเช้าเช้า ทางทีมงานควานโอ๊ตก็เตรียมตัวแล้วนะคะ เตรียมความพร้อมที่จะ พาพลายโค้กกับพังวาสนาเข้าไปใน เมืองนะคะ ไปงานช้าง ไปเที่ยวงานช้างพลายโค้กกับพังวาสนา โอ้ยพรทิพย์นี่ก็โยกจังเลยนี่ โอ้ยหายตกมันแล้วตัวนี้ โอ้ <laughs> พรทิพย์หายตกมันแล้วเหรอพรทิพย์ ตอนนี้ก็รอรถก่อนนะคะ รอรถที่จะมา บรรทุกพลายโค้กกับพังวาสนานะคะ ทางเราก็เตรียมของไว้ตั้งแต่เช้านะคะ รถขนไปแล้ว เอาพรทิพย์โอ้เก่งมากลูกเก่งมาก โอ้หนีเลยหนี <laughs> ได้ยาแล้วหนีไปกินคนเดียวเลยนะคะนี่ ธรรมดาสักที่ไหนพรทิพย์ โอ้ยโยนนะหายทำไมเอ่ย
มันก็ต้องไกล
ให้ก็ไม่ครบกัน ให้สามเชือกว่าเขา บุ๋มถอย โอ้ขาที่ห้าออกแล้วนะคะพายโค้ก จะไว้ไหมนี่พายโค้กนี่ไว้ไหมนี่ <laughs> โอ้ยยืนเก๊กท่ากินหญ้าอีกต่างหากนะคะ วันนี้สงสัยอากาศจะไม่ร้อนนะคะวันนี้ พรทิพย์พอแล้วพรทิพย์ถอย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  นี่มาแล้วรถมาแล้ว
มันอดไปด้วยใช่ไหม
พายโค้กรถมาแล้ว บอกภรรยาหรือยังนี่
โยกทั้งสามตัวเลยเนี่ย
พรทิพย์บอกสามเอ้ยวาสนาบอกสามีหรือยังนี่ไม่เจอกันหนึ่งอาทิตย์นี่ โอ้ยพรทิพย์นี่ก็โยกจริงๆเลยพรทิพย์
ในโรงโยกเกือบทุกตัว
โอ้สายหัวอย่างแรงเลยพรทิพย์
มันก็ดีใจให้เลย
มาแล้วนะคะรถมาแล้วทางญี่ปุ่นก็มาถ่ายทำควันโอ๊ตนะคะนี่ มาแล้ว ขาประจำนะคะ รถคันนี้เราจะใช้บริการเขาบ่อยมาก มาดูกันนะคะพลายโค้กกับพังวาสนานี่จะขึ้นรถยังไงนะคะ เสียดายนะคะ ช่วงลงนี้เราไม่ได้ไปถ่ายนะคะ ว่าพลายโค้กนี่เขาจะลงแบบไหนนะคะ ถอยหลังหรือ จะพลิกตัวยังไงนะคะ โอ้เสียดายไม่ได้ถ่ายให้ FC ดูนะคะ งานนี้เราไม่ได้ตามไปด้วยนะคะ งานนี้เราต้องดูแลช้างที่บ้านอีก2เชือกนะคะ ต้องเป็นวันอาทิตย์นะคะ เราถึงจะได้ไป เปิดท้ายเปิดท้าย โอ้ผลทิพย์ลงแล้ว <laughs> ลงเขาก็ไม่ให้ไปด้วยหรอก เนี่ย ไปแล้วเอาขึ้นไปแล้วนะคะ ที่สำหรับที่นั่งแขกนะคะ นี่นะคะสัมภาระควานโอ๊ต ถังสองถังนี้ก็จะเป็น ชุดของช้างแล้วก็ เสื้อผ้าควานนะคะถ่านไปด้วยนะคะ เตาไว้ทำกับข้าว ข้าวสาร ดูพี่ใหญ่ของเรานะคะ ไม่ได้ไปนะคะ เฝ้าบ้านกับพังพลทิพย์ แต่ไม่ได้ผูกไว้ด้วยกันนะคะ เพราะว่าไม่เคยอยู่ด้วยกันนะคะ ต้องก็ safety ทุกอย่างนะคะ งานนี้ พลายศิริมงคลก็ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ได้ไปผูกไว้ในโรงเลี้ยงช้าง ก็ โชคดีนะคะที่แดดไม่ร้อนนะคะ ถ้าแดดร้อนนี่ก็สุดยอดเลยพลายศิริมงคล ต้องยืนตากแดด อันนี้อากาศเย็นนะคะ อากาศ สบายสบายฤดูหนาว โอ้ยวาสนา พลทิพย์นะคะ โอ้ยพลทิพย์นี่ก็จะพยายามแย่งอย่างเลยนี่ เอาให้มันได้ไหมนั่นได้ไหมนั่นเออ
โยกต่อไม่มีอะไรครับ
มีจะเปิดฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว
Ini bawa. เราอยากกินน้ำมันที่ไหนเลย
โยนโซ่ขึ้นไม่ไหวนะคะ ต้องให้ช้างนั่ง
ครับ ปามี่ครับปามี่ครับ
<laughs> วาสนาลอยลอยมาข้างหลังพายโค้กนึกว่าแต่จะไม่เห็น โอ้ย จะมาทักทายพรทิพย์สักหน่อย อาบน้ำก่อน อาบน้ำก่อน ค่อยไป ให้พรทิพย์หน่อยเอ้ยพรทิพย์รอนานแล้ว วาสนาว่า โอ้ย อากาศหนาวยังมาอาบน้ำให้อีกยังไม่ชอบน้ำอยู่
ขาสั่น
วาสนาลอยลอยตลอดเลย ไปทักทายพรทิพย์ก็ไม่ให้ไป ปะปะไม่
ลูกวาง
เดี๋ยวว่าพี่ไม่นี่
มันอดบุญให้ พังวาสนา
ว่าไหม เฮ้ยว่าไหม ว่าไปโอ้
ไปวันนี้พรุ่งนี้ว่าจะมาแล้วนะคะโอ้ยมาอะไรจะมาเร็วแท้ เขาห่วงพลายคำน้อยนะคะนี่
โอ้โห
บอกว่า2 วันให้มาครั้งหนึ่งว่าพรุ่งนี้จะมา ขัดงานด้วย
นอนนอน มาเลย
จะลอยไปหาพรทิพย์ตลอดนะคะนั่น
วัด
ก็อยากให้มันเข้าหากันไป
เรือ มา เรือ ลอยอยู่ละดูบนดูบน ดูเอ้
เดี๋ยวมึงงง
โอ้ โอ้โห โอ้ มาเลยวัด
เอาขึ้นเลย
อาบน้ำเย็นสบาย
จ้าพี่
ไม่ดีน้ำน่ายินเหรอ
เรียบร้อย ถอยโคกพี่
มาอีมามามา
สาดน้ำอุ่นใส่ขาพายโคกก่อนนะคะ
มา
ขาบวม โอ้วัด มึนได้ไหมเนี่ย
หน้าตาปวดอ้วน
ตัวปืนข้างนี้อาหารยิง อะไรหมู
นี่อะไร น้ำสมุนไพรค่ะ
ขามันบวมขามันบวม
รักษาขาบวมค่ะ
ถึงงานแล้วขาบวม โอ้ จะได้หายบวมโอ้
ถอยวัดเย่เนาะ ไม่นี่
มา มานี่มายึดมา โอ้ย
ทำผีเสื้ออยู่
ตรงวันแล้วนะโอ้ยวัด
ไปไหน
ไปเนี่ยทำงานอ่ะ
วาดอะไรเนี่ยวาดผีเสื้อ ผีเสื้ออะไร มันมีเรื่องที่วาดผีเสื้อไหม มีผีเสื้อต้องเป็นอย่างนี้ นี่พี่จะวาดให้ดู
อะไรอย่างนั้นนะแกบุ
นี่พี่จะวาดให้ดูด้วย
เนี่ยไปบอกสามีก่อนไป วัด
โอ้โห
นี่ผีเสื้อ
หูจีน่าละไว้นี่ถอย
ก็ไม่บอก
กี่
ให้ไปทักทายสามีมันก็จะเดิน
ไม่นี่
โอ้โห จับข้าวเชือกให้ดีวะ เยอะนะเบิ้งตุ้งนะนี่เอาไปยังดีงานเช้านู้นนะไม่ก็คือรู้ประจำ
เจ้าที่เจ้าทางนะคะ ไปงานช้าง
เออดิ้งหล่อนี่รู้สึกจะไม่เอาพอ
โอ้ไปแล้ว โอ้ยเอาไปบอกสามีก่อนสามีเรียกมา ไปแล้วไปแล้ว สามีถามว่าจะไปไหนจะไปไหนจะไปงานช้าง
มาโอ้ยมา
เองด้วยนะ
เออมาดิมา
ลากันลากัน ลากันให้เรียบร้อย เดี๋ยวอีกหนึ่งอาทิตย์มาเจอกัน
เยอะมา เฮ้ย เต่าเยอะเลยเหรอ ยกมาเลยนะ
เออ
มา มา โอ้ยเราthôi chỗ đây này rồi
ไปแล้วนะคะไปพบ
เอ้ยวัด
ตาย
ใหญ่วัดจังเลย ใหญ่วัดจังเลยหายชื่อตัวดีวะ
ไปแล้วนะคะ
ทำตัวมา
ขึ้นรถยังมีการหอบอ้อยไปกินอีก ไปแล้ว กินบนรถ ลาสามีแล้วนะคะ ไปแล้ว
เอาเลย rồi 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 rồi
วาดผีเสื้อตัวได้
rồi rồi đi ra
ปึ๊บเออไปแล้ว
เอ๊ะ
อึ๊บอึ๊บเออ วาสนา สุดยอดเราไปล็อกคอพายโค้กก่อนนะคะ ไปแล้ว ล็อกข้างหลังก่อน
โอ้ยเราเลยไหม
Reke bum. มันไรแล้วก็บรุม โอเค
ไปแล้วไปโค้กวาสนาเดินทางโชคดีนะคะ ไปแล้วสำหรับคลิปวันนี้ก็สวัสดีค่ะ